อริยสัจสี่ ที่เราต้องเดินตาม อริยสัจสี่ ก็มี ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค หนึ่ง ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย ความไม่ได้ดั่งใจตนเองเป็นทุกข์ ทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์ ความเกิด เกิดขึ้นได้สองอย่าง คือ หนึ่ง จิตที่มีอวิชชา จึงได้หลงมาเกิด เมื่อเกิดขึ้นในวัฏสงสาร ก็จะพบกับความทุกข์โดยอัตโนมัติ ไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงได้ เป็นความเกิดแห่งทุกข์ ได้สามลักษณะคือ หนึ่งจุดหนึ่ง การทนอยู่ในสภาพเดิม นานๆเป็นทุกข์ เช่น นั่งนานเป็นทุกข์ นอนนานเป็นทุกข์ ยืนนานเป็นทุกข์ หนึ่งจุดสอง การปรุงแต่งแปรปรวนของร่างกายเป็นทุกข์ เช่น ความเจ็บความปวด ไฟธาตุในร่างกายไม่สม่ำเสมอ เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นเป็นทุกข์ หนึ่งจุดสาม ความไม่เที่ยงของร่างกาย เช่น ผมงอกฟันหักเป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งสามลักษณะนี้เขาเรียกว่าทุกขสัจ เป็นของจริงที่ประจำโลกอยู่ ไม่ให้ทุกข์ ให้ทุกคน ได้พิจารณาให้ดีว่า มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แก้มันไม่ได้ หลีกเลี่ยงมันไม่ได้ เพราะมันมีอยู่ ประจำโลก มีอยู่ทุกคนย่อมได้รับทุกอย่างนี้เช่นเดียวกัน เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ให้อดทนเอา มีตบะธรรม คือความอดกลั้น กำหนดรู้ว่ามันเป็นของจริงประจำโลกอยู่ รู้แล้วก็ปล่อยวางด้วยความอดทน ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นในมัน พยายามลืมลืมมันไป อย่าไปเพ่งจ้องดูมัน มันจะเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าดับเมื่อใดหรือร่างกาย ตายเมื่อไหร่ ทุกข์นั้นก็จะดับไปเอง สอง เกิดจากจิตที่มีอวิชชา จึงได้หลงเจตสิกที่มีอยู่ในจิต คิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมา เป็นอัตตาตัวตน การเกิดจึงเกิดจากการคิดปรุงแต่ง ด้วยกิเลสตัณหาของตน การเกิดชนิดนี้จึงเป็นการเกิดด้วยกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในแต่ละคนแต่ละคน แต่ละสัตว์บุคคลที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ว่าใครจะมีมากมีน้อยมีกิเลสตัณหามากน้อยมีอวิชชา มากน้อยซึ่งเป็นกิเลสที่เกิดจากตัวสมุทัย เมื่อกำหนดรู้แล้วควรละ ละการเกิดก็คือละการคิดปรุงแต่งนั่นเอง ละให้น้อยลงจนหมดสิ้น แม้ว่าการเกิดหรือการคิดปรุงแต่งจะหมดสิ้นแล้ว ก็ยังเหลือตัวแม่ของ ต้นกำเนิดแห่งการคิดปรุงแต่งอยู่ คือจิต ละจิตหรือทิ้งจิตไปเลย ถึงจะหมดสิ้นความทุกข์ชนิดนี้ สอง สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหาหรือความอยาก อยากในสิ่งที่จิตไปยึดครองนั้นให้ได้ดังใจตนเอง โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่จิตไปยึดครองยึดมั่นถือมั่นนั้นว่าเป็นเรา เป็นของของเราเป็นตัวเรานั้น มันเป็นอนัตตา คือสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นสิ่งที่ห้ามได้ยากบังคับได้ยาก ไม่ได้ดังใจตนเองจึงทำให้จิตเป็นทุกข์ ซึ่งสิ่ง ที่อยากให้ได้ดังใจตนเองนั้น เขาเรียกว่าตัณหาสาม ซึ่งเป็นตัวสมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ ก็มี สองจุดหนึ่ง กามตัณหา คือการอยากเสพกามทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ซึ่งเขาเรียกว่าความหลง สองจุดสอง วิภวตัณหาคือความไม่อยาก ไม่อยากรู้ไม่อยากเป็น ไม่อยากเห็น ซึ่งเขาเรียกว่าความโกรธ สองจุดสาม ภวตัณหา คือความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็น อยากเห็น อันนี้ก็คือความโลภ สาม นิโรธ ความดับไปแห่งทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายเกิดจากจิต จิตที่เกิดขึ้นมาในวัฏสงสารก็ได้รับทุกขสัจ อยู่แล้ว ต้องปล่อยวาง เพื่อดับทุกขสัจในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ทุกข์ยังเกิดจากสมุทัย <coughs> คือกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในจิต เราต้องละออกจากจิตให้หมดสิ้นไป แต่ถึงขนาดนั้นยังมีเจตสิกซึ่งเป็นกิเลสละเอียด ที่เป็นตัวสมุทัย ฝังอยู่ในจิตเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ ทุกข์ที่เกิดจากจิตจึงไม่มีทางที่จะหมดสิ้นไปได้ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ จำเป็นจะต้องทำลายจิตหรือทิ้งจิตไปเสีย ทุกข์นั้นก็จะดับไป เหลือแต่ธาตุรู้แห่งความว่างเปล่าของจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นแหละ คือนิโรธแท้ๆ สี่ มรรค วิธีการดับทุกข์ เราจะดับทุกข์ได้ เราต้องดับตัวสมุทัย จิตเป็นตัวสมุทัย เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่จิต ต้องไปดับที่จิต ดับจิตได้ก็นิโรธ การดับจิตก็ด้วยการเดินมรรคมีองค์แปด ซึ่งมีแปดข้อ ย่อลงมาสามกลุ่ม คือกลุ่มของศีล สมาธิและปัญญา ย่อลงมาอีกได้สองวิธีการ ศีลสมาธิย่อลงมาเป็นสมถกรรมฐาน ผลของการทำสมถกรรมฐานทำให้มีสติ กลุ่มของปัญญาก็คือวิปัสสนากรรมฐาน ผลของการทำวิปัสสนากรรมฐานทำให้มีปัญญา นำสติปัญญานี้แหละ มาบังคับจิตอบรมสั่งสอนจิต ไม่ให้หลงเสพกามตัณหา ในขันธ์ห้าและสังโยชน์สิบ ปล่อยวางตัณหาและอวิชชาได้ ก็จะเกิดมหาสติมหาปัญญาอริยมรรค เห็นต้นกำเนิดของความทุกข์ทั้งหลายอยู่ที่จิตดวงเดียวเท่านั้น เห็นนิโรธ อยู่ที่ธาตุรู้แห่งความว่างเปล่าของจักรวาล จึงได้ทำลายจิตดวงนี้ทิ้งไปเสีย ก็จะเหลือแต่รู้รู้อยู่ในความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนี้ นั่นแหละคือนิโรธแท้ๆ หรือพระนิพพาน ขออวยพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต อ่ะเอาละทีนี้